ในปัจจุบันสังคมผู้สูงอายุมีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งพบปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิตตามมา โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่บ้านตามลำพัง มักจะมีอารมณ์ที่เศร้า ท้อแท้ สิ้นหวัง หดหู่ เราจึงต้องมีการจัดการอารมณ์ในกลุ่มผู้สูงอายุอย่างเหมาะสม และมีการเสริมสร้างพลังใจ ให้ผู้สูงอายุเห็นคุณค่า และมีความสุขไปพร้อมๆกัน ศูนย์สุขภาพจิตที่ 9 ร่วมดูแลใส่ใจผู้สูงอายุไปด้วยกัน โดยจัดกิจกรรมเสริมสร้างพลังใจในชมรมผู้สูงอายุ เริ่มจากการทำแบบประเมินคัดกรองพลังใจก่อนการทำกิจกรรม การประเมินพลังใจจะประเมินในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าท่านมีความเชื่อในประเด็นต่างๆ ดังต่อไปนี้เพียงใด ประเด็นที่ 1 ความยากลำบากทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ประเด็นที่ 2 ฉันมีกำลังใจและได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ประเด็นที่ 3 การแก้ไขปัญหาทำให้ฉันมีประสบการณ์มากขึ้น โดยแต่ละประเด็นมีตัวเลขคะแนนให้เลือกตั้งแต่ 1 ถึง 10 คะแนน 1 หมายถึงน้อย และ 10 หมายถึงมาก ให้คะแนนพลังใจในแต่ละข้อ แล้วรวมคะแนนทั้ง 3 ข้อ หลังจากนั้นอ่านข้อแนะนำท้ายแบบสอบถาม จะทราบว่าท่านมีพลังใจในระดับใด และควรทำอย่างไร เพื่อเสริมสร้างพลังใจ ข้อแนะนำสำหรับการเสริมสร้างพลังใจ 21-30 คะแนน ระดับพลังใจมาก ท่านมีความเข้มแข็งทางใจมากพอในการเผชิญปัญหาและอุปสรรค 15-20 คะแนน ระดับพลังใจปานกลาง ท่านควรรักษาไว้และอาจเสริมสร้างพลังใจให้มากขึ้น ด้วยการเรียนรู้จากผู้มีพลังใจในการปรับตัว และแก้ไขปัญหาต่างๆ 3-14 คะแนน ระดับพลังใจน้อย ท่านมีพลังใจระดับน้อย ทำให้ท่านไม่สามารถใช้ศักยภาพของตนเอง ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเต็มที่ การเสริมสร้างพลังใจในผู้สูงอายุมีองค์ประกอบ 3 ด้าน ได้แก่ I am สิ่งที่ฉันเป็น I have สิ่งที่ฉันมี และ I can สิ่งที่ฉันสามารถทำได้ การเสริมสร้างพลังใจด้านที่ 1 ได้แก่ I am ฉันเป็น คือการมองสิ่งดีๆ รอบตัว และการเห็นคุณค่าในตนเอง และการมองโลกในแง่บวก เพื่อมองสิ่งดีๆ รอบตัว การเสริมสร้างพลังใจด้านที่ 2 ได้แก่ I have สิ่งที่ฉันมี คือสิ่งที่ผู้สูงอายุมีความหวัง และมีจุดมุ่งหมายในชีวิต เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็น การสร้างจุดมุ่งหมายในชีวิต จะทำให้ผู้สูงอายุเกิดความรู้สึกเห็นคุณค่าในตนเอง รวมถึงมีความหวังและมีกำลังใจจากคนรอบข้าง นำพาไปสู่ความมั่นคงทางอารมณ์ในผู้สูงอายุ การเสริมสร้างพลังใจด้านที่ 3 ได้แก่ I can สิ่งที่ฉันสามารถทำได้ ผู้สูงอายุสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ด้วยการสร้างเสริมสุขภาวะ หรือทำให้ร่างกายแข็งแรง อารมณ์แจ่มใส นอกจากนั้นยังสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในการดูแลตนเอง การใช้สมาร์ทโฟนในการค้นหาข้อมูล เพื่อดูแลสุขภาพตนเองในผู้สูงอายุ
การเสริมสร้างพลังใจให้กับผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ โดยการนำเรื่องการมีคุณค่าในจิตใจค่ะ และก็นำเรื่องราวประสบการณ์ของผู้สูงอายุนะคะ ได้มาเล่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ทำให้เกิดคุณค่านะคะ และผู้สูงอายุนะคะ ก็มีกำลังใจที่จะไปถ่ายทอดให้กับคนในครอบครัวและคนในชุมชน รวมถึงการดูแลสุขภาพในตนเองด้วยค่ะ
สำหรับการดูแลผู้สูงอายุเราใช้แนวคิดเรื่องของการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีแนวคิดการดูแลสุขภาพได้ด้วยตัวเองครับคือ self-care ครับ
แล้วมีการเสริมสร้างพลังใจผู้สูงอายุอย่างไรบ้างคะ
ครับผมเรามีกระบวนการการดูแลผู้สูงอายุ โดยการค้นหาจุดแข็งของผู้สูงอายุก็คือชมรมผู้สูงอายุในการเข้ามาร่วมการดูแลผู้สูงอายุ รวมทั้งเครือข่าย การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ โดยการนำกระบวนการความเข้มแข็งทางใจ มาใช้เป็นกิจกรรมในการดูแลผู้สูงอายุครับ
วัยสูงอายุ แม้จะมีหลายสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหรือเสื่อมถอยลงไป แต่ผู้สูงอายุก็สามารถดำเนินชีวิตให้มีความสุขได้ ด้วยการปรับมุมมอง พอใจในสิ่งที่มี ภูมิใจในสิ่งที่เป็น เห็นคุณค่าและความสามารถของตัวเราเองนะคะ ทั้ง3คุณลักษณะนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีพลังใจ หรือความเข้มแข็งทางใจ เพื่อให้เราพร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงหรือวิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ และสามารถดูแลตนเองให้เป็นผู้สูงอายุที่มีความสุขได้ค่ะ
ฉันเป็น ฉันมี ฉันสามารถ เย้